การสมโภชพระพุทธไสยาสน์ หลังจากออกพรรษาปวารณาในปีนั้นแล้ว หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโลพร้อมด้วยคณะศิษย์ ประกอบด้วยพระ เณร ชี อุบาสกอุบาสิกา และผู้ติดตามจำนวนมากจากบ้านขาโคม สมทบกับคณะของท่านพระอาจารย์ดีฉันโน จากวัดภูเขาแก้วก็ได้เดินทางกลับมาที่เกาะดอนธาตุเพื่อประกอบพิธีบุญสมโภชพระพุทธไสยาสน์ที่ได้สร้างไว้ ครั้งแรกที่ทุกคนย่างเหยียบขึ้นไปบนเกาะเห็นพระนอนโดนทุบจมูกทิ้ง ต่างก็รู้สึกสลดหดหู่ใจ ทำไมหนอเขาจึงสามารถกระทำได้เช่นนั้น พระอาจารย์ดีฉันโนผู้ปั้นได้พูดขึ้นว่า โอ้ย พระนอนไปเฮ็ดอีหยังให้เขา ย่านเขาบาปหลายเด้ หลวงปู่ใหญ่ท่านดูสงบเย็นเป็นปกติ หัวเราะในลำคอ แล้วพูดยิ้มยิ้มว่า เห็นบ่อาจารย์ดี เพิ่นเฮ็ดบ่งาม เขาจึงมาทุบทิ้ง คันว่าแปลงใหม่งามแล้ว สิบ่มีไผมาทุบทิ้มดอก แปลว่า เห็นไหมอาจารย์ดี ทำพระไม่สวย เขาจึงมาทุบทิ้ง ถ้าทำใหม่สวยงามแล้ว คงไม่มีใครมาทุบทิ้งหรอก พระอาจารย์ดีฉันโนได้ทำการโบกปูนปั้นเสริมเติมต่อจนพระสมบูรณ์งดงามดังเดิม เสร็จแล้วจึงได้จัดพิธีสมโภชขึ้น โดยหลวงปู่ใหญ่นั่งปรกเป็นองค์ประธาน นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ มีการแสดงธรรมและปฏิบัติสมาธิภาวนา พระพุทธไสยาสน์ที่วัดดอนธาตุจึงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพรมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเสร็จงานฉลองสมโภชพระพุทธไสยาสน์บนเกาะดอนธาตุเรียบร้อยแล้ว องค์หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล ได้อยู่พักจำพรรษาที่นี่เป็นเวลาติดต่อกัน3 ปี นับเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของท่าน ในระยะนี้หลวงปู่ใหญ่งดการเดินธุดงค์ไปไหนเป็นระยะไกลๆ นอกเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ขณะนั้นหลวงปู่ใหญ่มีอายุย่างเข้าปีที่ 80 แล้ว การออกธุดงค์ไกลๆทำได้ไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อน วัดที่สร้างใหม่บนเกาะดอนธาตุนี้ยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการ วันหนึ่งในท่ามกลางศิษย์ที่เป็นพระเณร พ่อขาว แม่ชี และฆราวาสญาติโยมทั้งหลายที่อยู่พร้อมเพรียงณที่นั้น หลวงปู่ใหญ่ได้พูดขึ้นเชิงปรึกษาหารือว่า วัดนี้พวกหมู่เจ้าสิให้ชื่ออีหยังหนอ ในที่ประชุมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์เป็นผู้ตั้ง หลวงปู่ใหญ่จึงพูดขึ้นว่า ถ้าจังสั้นข่อยสิให้ชื่อจังซี่สิดีบอ ฟังเด้อ วัดก่อแก้วพระนอนคอนสวรรค์วิเวกพุทธกิจศาสนา บรรดาสานุศิษย์ณที่นั่นต่างอนุโมทนาสาธุการ หลวงปู่ใหญ่ถามย้ำความเห็นว่าพวกหมู่เจ้าเห็นดิบเห็นดีบ่ถ้าเห็นดีก็ให้เอากระดาษดินสอจดไว้เด้อ เป็นอันว่าวัดที่สร้างใหม่ก็มีชื่ออันเป็นมงคลได้ดังกล่าวมาแล้วครูบาอาจารย์ในยุคนั้นๆเรียกสั้นๆว่าวัดเกาะแก้วและมีชื่อในปัจจุบันตามชื่อสถานที่ว่าวัดดอนธาตุอันเป็นปัจฉิมสถานคือวัดสุดท้ายที่หลวงปู่ใหญ่นำสร้างและพำนับจำพรรษาในช่วงสุดท้ายของชีวิต ข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือพระปรมาจารย์สายพระกรรมฐานท่านพระอาจารย์เสากันตะสีเลเทระได้เขียนเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ว่า เดิมวัดดอนธาตุพระอาจารย์เสาตั้งชื่อวัดวัดเกาะแก้วพระนอนขอนสวรรค์วิเวกพุทธกิจศาสนาต่อมากรมการศาสนาเปลี่ยนให้เป็นวัดดอนธาตุและที่เกาะวัดดอนธาตุมียาสมุนไพรขึ้นมากท่านพระอาจารย์เสาและพระอาจารย์ดีเป็นผู้ริเริ่มยาพระกรรมฐานเป็นยาหม้อใหญ่ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นโรคอะไรเจ็บตรงไหนก็อธิษฐานจิตเอาจะกินขมกินฝาดกินเปรี้ยวสมัยนั้นคนเป็นอหิวาตกโรคกันมากชาวบ้านอาศัยยาวัดดอนธาตุรักษาเยียวยาและถอนพวกเวทมนต์คาถาได้ ท่านพระอาจารย์สาวทำน้ำมนต์ท่านไม่ได้พูดอะไรโยมเอาน้ำมาวางไว้ตรงหน้าท่านนั่งท่านนั่งพิจารณาเฉยๆและบอกให้เอาไปเอาไป จิตท่านบริสุทธิ์เป็นอิสระท่านนั่งพิจารณาน้ำจึงบริสุทธิ์ วัดดอนธาตุตั้งอยู่ทิศตะวันออกของแก่งสะพือซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออยู่ห่างไปโดยประมาณ6 กิโลเมตรตามลำน้ำมูลวัดนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นเกาะ อยู่กลางลำน้ำมูลระหว่างบ้านทรายมูลตำบลทรายมูลและบ้านคันไร่ตำบลคันไร่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโดยที่เกาะดอนธาตุร่องน้ำทิศเหนือแคบจึงใกล้ชิดกับหมู่บ้านทรายมูลทางราชการจึงให้อยู่ในปกครองของหมู่บ้านทรายมูล เกาะดอนธาตุมีเนื้อที่ดินประมาณ130ไร่ลักษณะยาวรีตามลำน้ำมูล หัวดอนเกาะอยู่ทิศตะวันออกมองเห็นหมู่บ้านทรายมูลอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สองฝั่งร้องตะโกนได้ยินถึงกัน ในปีพุทธศักราช 2480 หลวงปู่เสากันตะสีโลและท่านพระอาจารย์ดีฉันโนได้จาริกมาปักกลดกรรมฐานหาที่เหมาะ เพื่อก่อสร้างวัดวิปัสสนากรรมฐานฝ่ายธรรมยุติกนิกายและได้ก่อสร้างวัดภูเขาแก้วขึ้นเป็นรูปร่างในปีพุทธศักราช 2481 เมื่อต้นปีในปีพุทธศักราช 2481 ชาวบ้านสเว ตำบลสเวเกิดอาเพศ ประชาราษฎร์เจ็บป่วยกันมากเกือบจะทุกบ้าน หัวหน้าหมู่บ้านสเวได้มานิมนต์พระอาจารย์ดีฉันโน เดินทางข้ามลำน้ำมูลไปทำพิธีปัดเป่าทางศาสนา และแต่งยาต้ม หม้อใหญ่ ชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย สามารถมาดื่มกินรักษาจนเป็นปกติสุขทั่วหมู่บ้าน ปีพุทธศักราช 2480 พระปู่เยจากวัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี มาจำพรรษา1 ปี ในปีพุทธศักราช 2491 ท่านพระปู่แดงจากวัดบุรพามาดูแลรักษา ในปีพุทธศักราช 2492 ท่านพระอาจารย์เหลียว ซึ่งเป็นชาวบ้านทรายมูล อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เข้าจำพรรษาดูแลรักษาวัดดอนธาตุนาน 11 ปี นับจากปีพุทธศักราช 2492 ถึงปีพุทธศักราช 2503 และลาสิกขาบทไปประกอบอาชีพค้าขายที่ตลาดอำเภอเดชอุดม ในปีพุทธศักราช 2404 พระอาจารย์คำน้อย ชาวบ้านเรียกท่านว่าคุณพ่อคุรา เพราะท่านคำน้อยมีเชื้อสายพม่า ท่านพระอาจารย์คำน้อยถึงแก่มรณภาพ ขณะนั่งวิปัสสนากรรมฐานบนศาลาวัดดอนธาตุนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2506 ท่านพระหอมได้อยู่รักษาวัดนี้ต่อจากพระคุณพ่อคุรา และภายหลังพระหอมท่านมีอาการสติเลื่อนลอย พระเถระให้ลาสิกขาบท กลับไปภูมิลำเนาเดิมที่บ้านกล้วย แขวงโพนทอง นครจำปาสัก หลังจากปีพุทธศักราช 2409 วัดนี้ไม่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษามาระยะหนึ่ง หากแต่ยังอยู่ในความดูแลเอาใจใส่ ดูแลรักษาแบบตระเวนเช้ามาเย็นกลับของท่านพระครูพิบูลธรรมพานหรือหลวงพ่อโชติอาภโค เจ้าอาวาสวัดภูเขาแก้ว และเจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหารฝ่ายธรรมยุต ตลอดช่วงปีพุทธศักราช 2509 ถึงปีพุทธศักราช 2518 แม้จะขาดพระภิกษุอยู่จำพรรษา แต่ก็มีแม่ชีสองท่าน คือ แม่ชีพันและแม่ชีปลา อยู่ดูแลรักษาศาสนสถานแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช 2518 พระนวกะวัดภูเขาแก้ว ที่อุปสมบทจำพรรษาในปีนั้น ได้ทำการปฏิสังขรณ์วัดในสายวิปัสสนากรรมฐานฝ่ายธรรมยุต โดยการบัญชาการของพระครูพิบูลธรรมพาน เจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหารฝ่ายธรรมยุต และโดยการนำของพระบุญเย็นโรจโน ได้นำคณะสงฆ์เข้าปฏิสังขรณ์วัดดอนธาตุและเข้าจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ และในปัจจุบันนี้ซึ่งก็คือปีพุทธศักราช 2546 มีพระอาจารย์สมบูรณ์ขันธิโกเป็นเจ้าอาวาส